ก็กราบสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ สำหรับคลิปของวันนี้ ก็ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ตอนนี้ก็จัดชุดผสมเจ้าขุนแผนนะครับ ก็หวังว่าจะได้ลูกเขาสัก ชุดสองชุดนะครับ เมื่อตอนนั้นจัด ชุดผสมไปก็ไม่ได้ลูกนะครับ ตอนนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ นะครับ <coughs> ตอนนี้เอาเข้ากับแม่ชุดแรกครับ ก็เพิ่งให้ข้าวไก่เสร็จก็รดน้ำต้นไม้ครับ ตัวนี้ทรงสวยครับ ทรงใหญ่นะครับตัวนี้ ลูกจะนำโชคครับ <coughs> ตัวเมียตัวนี้ พร้อมไข่นะครับ ตอนนี้ลูกเจ้าแจ้ก็โตขึ้นมาเยอะนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ครับว่าตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะครับ เพราะตอนนี้อยู่มีอยู่สี่ตัวนะครับ อันนี้ก็ลูกเจ้า ตีเล็กนะครับ ตอนนี้สีขาวตายไปตัวหนึ่งครับ ก็เหลืออยู่สองตัวนะครับ ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ประมาณเก้าตัวนะครับ เกือบสิบ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แปดตัวนะครับเพราะตายไปตัวหนึ่ง ให้ยังก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนครับให้ก็ขอบคุณครับ